สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูความคืบหน้าของสถานีแยกพัฒนาการของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ในช่วงระหว่างของสถานีศรีกรีฑาและกำตัน และตั้งอยู่บริเวณใกล้กับแยกพัฒนาการ และเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่สามารถเดินทางระหว่างรถไฟทางไกลและรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์ ในช่วงการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั้นในสถานีพัฒนาการนั้นคาดว่าจะไม่สามารถเปิดให้บริการภายในปีนี้ได้ โดยความตั้งใจที่จะเปิดในปี 2564 คือจะเปิดเพียงแค่สถานีสำโรงถึงพัฒนาการไปก่อน เพราะว่าบริเวณถนนลาดพร้าวยังมีจุดที่มีความล่าช้าอย่างเช่นแถวบางกะปิ จุดประสงค์หลักในการเลื่อนการเปิดให้บริการนั้นก็คือว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้มีผลการก่อสร้างและการติดตั้งระบบมีความล่าช้า รวมไปถึงคนงานที่มีจำนวนลดลง เพราะความไม่มั่นใจในการทำงานในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นบริเวณแถวหลักสี่อย่างแคมป์คนงาน ส่วนความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับรถไฟฟ้านั้นเราจะได้เห็นถึงเสาตอม่อรถไฟฟ้าที่ปรากฏคือเราเรียกว่าเสา portal frame ตามภาพที่ปรากฏ คือเสารูปตัวยูคว่ำกรณีที่ไม่สามารถก่อสร้างเสาตอม่อบนเกาะกลางถนนได้อย่างเต็มที่ หรือจำเป็นที่จะต้องใช้แนวเส้นทางที่มีทางโค้ง จึงจำเป็นต้องใช้พื้นที่ฟุตบาททางเท้า ห่างไปไม่กี่เมตร มอเตอร์เวย์จะมีคานเหล็กขนาดยาวที่มีความยาว 60 เมตร ที่ไม่สามารถก่อสร้างเสาตอม่อตรงกลางได้ จึงจำเป็นต้องใช้คานเหล็กเพื่อขยายคานให้พอดีกับทางวิ่ง เนื้อหาความสำคัญเกี่ยวกับวิดีโอนี้คือเกี่ยวกับสถานีพัฒนาการ คือมีข้อสังเกตว่ามีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับรถไฟฟ้าไทยและจีนโดยความบังเอิญที่ยังไม่ปรากฏออกมาหรือเคยปรากฏออกมาจากเพจของกรุงเทพต้องมาก่อน เรื่องทางวิ่งรถไฟฟ้าช่วงตั้งแต่สถานีศรีกรีฑาถึงพัฒนาการจะมีลอดใต้รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ที่จะมีจุดต่ำสุดของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่มีความสูงอยู่เพียงคาดว่าจะเป็น 4 เมตร หรือประมาณเทียบเท่ากับตึก 1 ชั้นครึ่ง ความเชื่อมโยงของรถไฟฟ้าไทยและจีนมีความเหมือนกันคือรูปแบบเส้นทางมีความสอดคล้องกับรถไฟของจีนที่เป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลที่เราเรียกว่าวูหูเมโทรสายหนึ่งที่เป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลที่ใช้รุ่นเดียวกับของไทย นั่นคือ Bombardier Innovit 300 ที่มีจุดลอดใต้สะพานทางยกระดับสอดคล้องกับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง จึงเป็นตัวอย่างที่ทำให้คนไทยได้คุ้นเคยและตั้งคำถามว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองลอดใต้ Airport Link อย่างใดตามภาพที่ปรากฏจึงเป็นสาเหตุที่ว่ารถไฟที่ใช้ในสเปคนั้นมีความเหมือนกันระหว่างของจีนและของไทย จึงเป็นที่เราเรียกว่ารถไฟของจีนนั้นมีเส้นทางที่น่าสนใจ และสอดคล้องกับประเทศไทยอย่างมาก เป็นประโยชน์ต่อการรับข้อมูลไว้ล่วงหน้า ซึ่งฟังดูแล้วมันก็เปรียบเสมือนว่าเราได้สปอยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก่อนที่รถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลืองจะออกมาให้บริการในปี 2565 สถานีพัฒนาการจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าที่รองรับการเดินทางจากรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์และสถานีรถไฟฟ้าที่มีจุดเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างการเข้าเมืองและไปสนามบินสุวรรณภูมิพร้อมกับรถไฟทางไกล ซึ่งจะเป็นประโยชน์ของประชาชนที่จะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวก และเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะเป็นจุดเด่นของการเดินทางที่จะปรากฏอยู่ที่แยกพัฒนาการที่พร้อมจะให้ใช้บริการในปี 2565
And God bless this beautiful nation. Thank you.
ประเทศไทยต้องชนะครับ